ลินค่ะทำอะไรคะ
ทำน้ำจ้ะ
ทำน้ำอะไรคะ
ทำน้ำโอชิ
น้ำโอชิเหรอคะ ขอแก้วนึงนะคะ
ใช่
กี่บาทคะ
ตรงนี้จะต้มมาม่าเลยจ้ะ
ต้มมาม่าแล้วเหรอคะ มาม่าอะไรคะ
ต้มมาม่าเผ็ดจ้ะ
มาม่าเผ็ดเหรอคะ เอาไม่เผ็ดได้ไหมคะ
ได้สิจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวกัน
ค่ะ ขอชามหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ค่ะ พี่คะ พี่ทำอะไรครับนี่ หูพี่สร้างเมืองเหรอครับ พี่ครับ เมืองพี่มีอะไรนี่ มีแรด มีไดโนเสาร์ โอ้โห เมืองอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ มีถนนให้รถวิ่งด้วยเหรอ โอ้โห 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 สุดยอดเลยพี่ เมืองพี่ทำอะไรเนี่ย เมืองอะไรครับ เมืองอะไร
เมืองไดโนเสาร์
เมืองไดโนเสาร์เหรอครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยนะ
มันวิ่งได้ด้วย
เนอะ
เห็นไหม
อือหือ
มีหลุมด้วย
โอ้
มาโอเคจ้ะ
ค่ะ จ้ะ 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 จ้ะ